ตอนนี้ตีสี่ครึ่งนะครับ ลมเริ่มแรง ฝนเริ่มลงเม็ดและได้ยินตามผ้าใบเต็นท์อาจจะต้องสละเต็นท์
สวัสดีครับกลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF รอบนี้อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะไปกางเต็นท์ที่หาดวนกร บอกไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆหาดวนกรเนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบแคมปิ้งกางเต็นท์สายชิลใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านเหมาะมากๆครับที่นี่ชายหาดเนี่ยค่อนข้างเงียบสงบนะครับแล้วที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเห็นคนที่ไปดูนกเนี่ยเยอะมากๆด้วยส่วนบรรยากาศโดยรวมจะเป็นยังไงเนี่ยรบกวนเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนแล้วคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Instagram CHAIDAYOFF เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันดีกว่ากับหาดวนกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไป
กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF รอบนี้กำลังจะขี่จากจังหวัดระนองไปที่ประจวบคีรีขันธ์ครับ รอบนี้ออกเดินทางจากตัวเมืองระนองจะไปที่หาดวนกร ระยะทางประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาขี่ประมาณ สี่ ชั่วโมง โดยที่รอบนี้จะแบ่งเส้นทางเป็นสองช่วงนะครับ คือจังหวัดระนองไปที่ชุมพร เส้นทางส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นป่า มีโค้ง ทางขึ้นทางลง ทางเนี่ยไม่ได้ขี่ลำบากมาก แต่วันที่ชัยออกเดินทางเนี่ยเป็นวันที่ฝนตก เส้นทางช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นจังหวัดระนองไปที่ประจวบคีรีขันธ์ ปลายทางก็คือหาดวนกร เส้นทางส่วนใหญ่เนี่ยถนนค่อนข้างกว้าง แต่ว่ารถใหญ่เยอะ สิ่งอำนวยความสะดวก ร้านค้า ปั๊มน้ำมันก็ค่อนข้างเยอะครับ สำหรับการท่องเที่ยวรอบนี้เนี่ยปลายทางจะอยู่ที่ชายหาดวนกร ซึ่งรอบนี้จะไปกางเต็นท์อยู่ริมชายหาด ไปดูกันดีกว่าครับว่าบรรยากาศเนี่ยจะดีไหม สำหรับเส้นทางที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เนี่ยยังอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับ ขี่ออกมานิดๆเดียว เมฆเริ่มตั้งเค้า ฝนเหมือนกำลังจะตก จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เป็นไปแบบที่ใจนึกเลยนะครับ ฝนตกลงมา ตกค่อนข้างหนัก ตกแบบจริงจัง การขับขี่ท่องเที่ยวทางภาคใต้เนี่ย ไม่ว่าจะไปฤดูไหนก็ต้องเจอฝน ทางที่ดีเตรียมชุดกันฝนไปดีกว่าครับ ถ้าฝนตกหนักขนาดนี้จะเรียกว่าอุปสรรคก็คงไม่ผิด ยิ่งขี่เรื่อยๆ ฝนยิ่งตกหนัก เม็ดฝนเนี่ยก็ใหญ่มากๆ สภาพอากาศเนี่ยก็หนาว ลมก็แรง เส้นทางเนี่ยค่อนข้างอันตราย ทัศนวิสัยในการมองเนี่ยก็ไม่ดี ตอนนี้เริ่มขี่ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปจอดพักกันดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัย การจอดพักก็ง่ายๆนะครับ เป็นศาลาริมทาง
ตอนนี้ฝนเริ่มซาซาแล้วนะครับ ออกมาจากระนองได้แค่นิดเดียวฝนก็ตกหนัก เดี๋ยวตอนนี้ไปขี่กันต่อดีกว่าปะ ปัญหาอุปสรรคอย่างเดียวของพวกไบเกอร์เนี่ยก็คือ ฝนนะครับ อากาศร้อนยังพอทนได้นะ แต่ว่าฝนแบบไม่ได้เลยไป
สายฝนและลมเริ่มอ่อนตัว ทัศนวิสัยในการมองเริ่มดีขึ้น เดี๋ยวตอนนี้ไปเดินทางกันต่อ จากเส้นทางที่มีป่า โค้ง และต้นยาง เปลี่ยนเป็นวิวเมือง เป็นการบ่งบอกว่าใกล้จะถึงจังหวัดชุมพรแล้วครับ เข้าสู่ถนนหมายเลขสี่ เพชรเกษมที่จะพาชัยไปที่หาดวนกร ถึงแม้ว่าเส้นทางจะขี่ง่าย สะดวกสบาย แต่เส้นทางนี้เนี่ยรถบรรทุกก็ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ เวลาขี่เนี่ยก็ต้องดูดีๆใช้เวลาขี่ประมาณชั่วโมงกว่า ตอนนี้เริ่มเข้าช่วงบ่ายแล้วครับ หิว เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า ได้ของกินเรียบร้อย เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินกันก่อนดีกว่าไบเกอร์เดินทางคนเดียว ที่มีแม่ครัว เป็นร้านสะดวกซื้อ และร้านอาหาร เป็นศาลาริมทาง ถ้าคนจะมองว่าเป็นเรื่องลำบาก มันก็คงเป็นเรื่องลำบาก แต่ถ้าจะมองเป็นเรื่องความสะดวกสบาย ความรวดเร็ว ความสนุก และประสบการณ์ ก็สามารถมองได้เหมือนกัน เพื่อนๆเห็นด้วยไหมครับไปเริ่มเดินทางกันต่อ อีกไม่นานก็ใกล้จะถึงหาดวนกร ซึ่งเป็นปลายทางแล้วครับถ้าเดินทางจากภาคใต้ ขึ้นทางกรุงเทพ หาดวนกรเนี่ยจะอยู่ทางขวา ต้องไปยูเทิร์นนิดนึง ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ตอนนี้ถึงหาดวนกรเรียบร้อย เดี๋ยวไปเช็คอิน แล้วก็ไปกางเต็นท์ดีกว่าครับ
พี่ครับ อันนี้เข้าไปกางเต็นท์ได้ไหมครับ
สำหรับหาดวนกรเนี่ยจะตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติหาดวนกร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนตัวคิดว่าบรรยากาศดีมากๆ ถ้าดูจากแผนที่เนี่ยจะมีป่ากั้นไว้ อารมณ์เหมือนเป็นกำแพงจากธรรมชาติ ที่กั้นความวุ่นวายจากภายนอก และเก็บกักความสงบ ความสบาย ความเงียบ เอาไว้ที่หาดแห่งนี้ครับ หาดแห่งนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่ไม่มีรถส่วนตัว เพราะว่าทางเข้าค่อนข้างไกล แต่สำหรับคนที่มีรถส่วนตัวเนี่ยสบายเลยครับ จ่ายค่าเข้าอุทยาน แล้วก็ค่ากางเต็นท์ สามสิบ บาท เดี๋ยวตอนนี้ไปกางเต็นท์ดีกว่า พื้นที่กางเต็นท์ค่อนข้างกว้าง เลือกเอาได้ตามสะดวก บรรยากาศริมหาดในช่วงบ่ายแก่ๆของวันธรรมดาที่มีคนเข้ามาอุทยานน้อย บรรยากาศเนี่ยดีมากๆ ชายหาดยาวตรง มีต้นสนเรียงราย น้ำทะเลที่มีลมพัดอ่อนๆ สร้างคลื่น และลมที่ทำให้มีความรู้สึกว่าพอดี ใช้ใช้เวลากางเต็นท์ที่ริมหาดในช่วงเย็น แสงพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า สร้างแสงอ่อนๆที่เส้นขอบฟ้า ความเงียบสงบ สร้างความสุขขึ้นมา ที่หาดวนกรแห่งนี้แหละครับ ไม่ว่าภายนอก ท่ามกลางกำแพงของธรรมชาติที่กั้นระหว่างหาดวนกร จากโลกภายนอกจะวุ่นวายขนาดไหน แต่ก็ยังมีสถานที่สถานที่หนึ่งที่ธรรมชาติได้เก็บรักษาพื้นที่ชายหาดเอาไว้อย่างเงียบสงบและลงตัว สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อยู่ริมชายหาด ปลา สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อยู่บนต้นไม้ รวมถึงมนุษย์ที่เข้ามาอยู่ในหาดแห่งนี้ ถูกธรรมชาติทำให้มีความรู้สึกเดียวกัน นั่นก็คือความสุขและความสงบครับ
ตอนนี้ตีสี่ครึ่งนะครับ ลมเริ่มแรง ฝนเริ่มลงเม็ดและได้ยินตามผ้าใบเต็นท์ชัยก็เลยเผลอตื่นขึ้นมา กลัวว่าฝนจะตกหนักแล้วก็ลมจะแรง อยู่ริมทะเลนี่ไว้ใจไม่ได้นะครับ เกิดมีอะไร ลมแรง พายุฝนตกหนักขึ้นมาเนี่ย ไปหลบที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อาจจะต้องสละเต็นท์ไว้ที่นี่ก่อน หรือยังไงเดี๋ยวดูก่อน หรืออาจจะไม่ตกหนักไม่รู้นะครับ รอดูกันคืนนี้นะครับ แต่ว่าน่าจะไม่มีอะไรหรอกแค่เตรียมตัวไว้ก่อน ใช้อุปกรณ์น้อยอยู่แล้วไง กระเป๋าแค่สองใบ ถ้ามีอะไรก็ไปได้เลย ประมาณนี้นะครับ
ช่วงเช้า ชายหาดที่สวยจับใจ ชัยออกไปเดินเล่น และกินอาหารที่ร้านสวัสดิการของอุทยานแห่งชาติหาดวนกร สั่งอาหารจานเดียวง่ายๆ ฟังเสียงนก ธรรมชาติ และคลื่น สถานที่ที่เป็นจุดหมายปลายทาง มักจะดึงดูดคนหลายคนเข้ามาหากัน ได้เจอไบเกอร์ เป็นคุณลุงคนหนึ่งที่ขี่มาจากจังหวัดชลบุรี ผ่านกรุงเทพ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี และมาที่หาดวนกร คุณลุงเล่าให้ฟังนะครับว่าเกษียณจากการทำงาน ก็อยากจะขี่รถออกมาท่องเที่ยว เริ่มออกเดินทางจากจังหวัดชลบุรี จะขี่ไปที่จังหวัดสงขลา แล้วก็นั่งเรือกลับ ทั้งรถและสัมภาระบอกเลยนะครับว่าเท่มากๆ ลุงเล่าให้ฟังว่าอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้มานานแล้ว แต่ว่าติดเรื่องงาน พอเกษียณ มีเงิน มีเวลา ก็เลยรีบเที่ยว ไม่อยากจะให้แรงมันน้อยไปกว่านี้ ถือว่าเติมกำลังใจให้ได้ดีมากๆเลยนะครับ แบบที่บอกค่ะว่าสถานที่สถานที่หนึ่ง จริงๆมันเป็นมากกว่าสถานที่ท่องเที่ยว เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่สามารถดึงดูดคนหลายๆคนจากหลายสถานที่มาให้ได้เจอกัน ได้พูด คุย เปลี่ยนประสบการณ์ ถึงแม้ว่าในสุดท้ายต่างคนก็ต้องแยกและมีเส้นทางในของตัวเอง แต่การได้มาพูดคุย เติมพลัง แลกเปลี่ยนประสบการณ์ สำหรับชัย สิ่งนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปนี้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ แชร์ แล้วก็คอมเมนต์ รอบหน้าจะไปไหนเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับ รอบนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ